ระวัง
ระวังหายจะรับผิดชอบไม่ไหวใช่ไหม
สวัสดีค่ะกับสมรชาแนลนะแม่ออฟได้อะไรมานะคะ
ไม่ไหวแน่นอนสิบกะลัดนี่
เออ
สิบกะลัด
แม่ออฟ แม่ออฟได้เครื่องเพชรมาเหรอ
นี่เขาบอกห้ามโยน
ก็ยังไม่ทราบ
ยังไม่รู้
โอ
แล้วแต่ก็ดูอยู่นี่แหละ
ต้องลุ้น้ก่อนโอ้ว้
โอ้ย
อุ้ย
าวโอ้
อุ้ยโอ้ยใจสั่นมือสั่นหมดเลย
จริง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีมูลค่าสูงขนาดนี้ทำไมถึงไม่เก็บตู้
อืม
โอ้โห
ป๊าด
เซฟเนี่ยไว้ข้างนอกมันโอ้โห
โอ้มีกำไลแขน
อ๋
โอ
ด้วย
อ้
ยนะคะ
อันนี้ก็อย่างหนึ่งกะลัดนี่สองกะลัด
โอ
เออ
โอ้้
อันนี้
วิบวับวิบวับวิบโอ
สองกะลัดก็เป็นสี่กะลัด
โอ้
แต่ห้ามเอาไปออกไปทางไหนนะ
ออกไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมพ่อ
แม่ห้ามไปไหน
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่แล้วก็ต้องอยู่แค่บริเวณทุ่งนาลุงพลนะฮะ
เด้อ
ตุ้มหู
ห้ามออก
โอ
นี่ก็คะ
ไปจากบ้ริเวณนี้โดยเด็ด
ย
ตุ้มหู
ขาด
สวัสดีค่ะ
ห้ามออกนอก
โอ
ขอต้อนรับเข้าสู่
บริเวณเป็นเด็ดขาด
้วิบวับวิบวับ
ช่องประดาแฟมิลี่นะคะ
นี่นะคะ
วิบวับ
มีเพชร
โอ้โ
อืม
เครื่อง
ห
เครื่องเงิน
ประดับ
อือหื
เอ้า
โอ้มีทองด้วย
อ
อันนี้อันนี้มาจากไหนคะ
ฟ้าสวยแท้นี่นี่
นี่อู
อันเนี้ย
โอ้
้
คือสวย
โห
อันนี้ส
มากเลยทุกคนดูดูโอ้โ
ิ
อ
ห
โอ้
ืม
โห
อันนี้คือทอง
เดี๋ยวพ่อชูดีๆก่อนพ่อ
เป็นสร้อยกับต่างหูนะฮะ
นี่นะคะ
ทองทอง
แกะเลยเนาะ
แกะเลยลองเลยไหม
อันนี้น่าจะเข้ากับชุดชมพูเนาะเสือนี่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 
โอ้นี่ไงใช่ใช่
เออ
นี่
นี่นะฮะเม็ดสีชมพูเข้ากับชุดสีชมพู
โอ้นี่สีขาวสีเงินนี่ก็สวยมากเลยนะนี่ทั้งเข็ม
อันนี้จะเข้ากับสีกรมท่าไหม
เป็นชุดเลยเนาะ
ใช่ไหม
ทั้งกำไล
วิบวับวิบวับนะฮะ
ทั้งสร้อยทั้งเข็มกลัดแล้วก็ตุ้มหูอ๋อเป็นชุด
โอ้เอา
อันนี้อันนี้สี
เลยนะคะ
โอ้แบบนี้บ่
ทองสวยมากเลยพ่อ
อืม
อืมชมพู
อันนี้สวยนะคะนี่
แบบนี้
นี่
แบบไหน
อันนี้แบบหนีบหนีบ
แบบนี้
มาจากไหนคะป้าออฟ
เข้าไปกับ ไม่มีรูหูก็คือใส่ได้เลย
เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้
อ๋อ
อะค่ะ
เอฟ ซี ส่งมาให้ป้าออฟ
เอฟ ซีส่งมาให้แม่ออฟนะคะ
เอฟซีส่งมาให้นะ
โอ
นี่นะคะ
ครับผม
้ดีใจจังเลยดีใจกับอาแม่ออฟ
โอ้โห ดูลองก่อนก็เลยนะคุณนะ
อ๋อ
ลอง
อ้าวพ่อเปาใส่แล้วนะคะ ดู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 
โอ้
พ่อเปาต้อง
ยเสือ
อันนี้คือ
รำด้วยนะใส่แล้วนะ
เพิ่นส่งมาให้โดยเฉพาะไว้สำหรับใส่รำอย่างนี้ใช่ไหม
พ่อใส่สองข้างสิ พ่อใส่สองข้างเลย
ค่ะ
อืม
บอกคือขอบคุณ
คุณ แขกฟาติมะ
คุณแขกฟาติมะ
คุณ ฟาติ
ค่
นะฮะ
มะโอ
ะ
อ๋อ
ขอบคุ้ณแทนแม่ออฟนะคะ
โอ
ขอบคุณคุณแขกนะคะเดี๋ยวจะแกะดูก่อนเด้อเสือนี่เข็มขัด
้ อ่าดีใจกับแม่ออฟด้วย
เข็มขัด
บอกพี่อนุวัฒน์อยู่โอ้หนักไปนี่บอกเก็บดีๆนะ
นะคะอ่ะ
เออให้เก็บดีๆตั้งไว้เฉยๆใช่ไหม
พ่อลองใส่ดิพ่อ ลองเอาไป
ไม่ไม่ทางนี้
ไม่ใช่
ผิดด้าน
เอา
ถูก
ผิดด้าน
ผิด
เอาเอาไป
ข้าง
ทางผิดทาง
ด้าน เอาเพชรออก
เออนั่นแหละ
โอ้สีชมพูเข้ากับเสื้อชมพูเนาะ
โอ้โหเข้ากับเสื้อสีชมพู
แล้ววันนี้วันอะไรครับ
โอ
เลย
วันนี้
้สวยงามมาก วันนี้วันอังคาร
วัดอัง
วันอังคาร
ชมพู
อื
โอ้สวย
ม
โอ้ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
มาก พ่อใส่ต่างหูด้วย
ก็ละเอาละ
อันนี้เขา
เอาละเอาละพ่อเปากลัวจะได้ลำ
อันนี้เพิ่งว่าจะแกะดูเข็มกัดนี่เสืออะ
ไม่ออกไม่ออกอันนี้เขามีร้านไหมฮะหรือว่าเขาตั้งใจหามาให้เราโดย
นะ
เออแม่
เฉพาะหรือ
เพิ่น
ดา
เขามีร้านขาย
ก็สั่งใน
ค่อยขายอยู่
สั่งในนั้นแหละ
อ๋อสั่งออนไลน์มาให้อ๋อ
เดี๋ยวค่อยลอง
อืม
นึกว่าเพื่อนมีร้านขาย
ลองใส่อันนี้ดูว่ามันจะเข้ากับสีขาวสีเหลืองไหมนี่
ไหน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 
ขออนุญาต
โอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ
ขออนุญาตดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว
เป็นเครื่องเงินอันนี้ผีเสื้อใช่ไหมเสือ
ใช่มองดูมองดูคือเหมือนผีเสื้อเลย
แมนแมน
ดอกไม้ผีเสื้อเนาะ
แม่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วลายผีเสื้อ
อย่างนี้ดีนะแม่ มันดูแน่นหนาดี
อืม
เส้นกำลังพอดี
มันใหญ่ด้วยเนาะ
ฝั่งไหนละมงกุฎ
อันนี้เครื่องเพชรเครื่องทองเครื่อง
ขวาซ้ายเหรอเนี่ยน่ะ
อืม
เงินนะคะนี่เครื่องประดับนะคะเอฟซี
ขวาทับซ้ายบ่ซื้อหรือว่าแบบนี้แบบนี้เราถูกต้องขวาเนาะ
ซื้อมาให้แม่ออฟนะ
ไปทับขวา
กำไลแล้วก็มีเข็มกัดนะคะ
คะ
แบบนี้เนาะ
อืมแม่นแล้ว
เออ
แม่หันหน้ามัน
กลับบ้าน
เออผีเสื้อ
ไปวันเดียวเนี่ย
นั่น
สวย
ทั้งเงินทั้งทอง
แหละนั่นแหละ
สวยสวยค่ะ
นี่เนาะเอาหมุนมานี่
โอ้ยสวยมาก
เออนี่
ไหนดูข้างหัวเป็นยังไง
โอเคมันจะล้มบ่พี่น้องวันนี้
นี่แขนยายลอยอยู่
ให้เจ้าของเขาลองก่อนพี่หมอน
เขา เขางะ
เอเอ
เดี๋ยวคนมา
ได้บ่
เอ
แขนยายรออยู่
ฮะ
งะออกได้บ่
ไอแขนเนี่ยเราต้องใส่สองข้างใช่ไหมแม่
ใส่สองข้างก็ได้
ใช่โอ้ย มันจะพอดีอยู่บ่แขนขึ้นไงเฮาลำตาลนี่พี่
อ๋อ
ใส่ได้ใส่ได้ถ่างขาออก
น้องเอ้ย
ได้นั่นเห็นไหมทำไมจะไม่ได้
มันสิหักก่อนแล้วอันนี้เนาะ
ได้อยู่โอเค
ได้พอดีเป๊ะ
แบบนี้บ่เสือ
ใช่ค่ะ
งาม
แล้วก็เอานี้
พอดีเป๊ะเลย
แล้ว
มาเกาะบ่
ใช่ค่ะ
โอ
ถ้ามัน้ไม่ถึงก็ไม่ต้องเกาะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน โอ้หลายแท้เนาะ
สวมเข้าไปเลยไม่ต้องถึงก็ไม่ต้องก็ใส่แบบนั้นน่ะ
บ่บ่บ่สวมเข้าเลยก็ได้
ผิดด้านแม่
เออนั่นแหละ นี่เนาะ
อืมนั่นแหละ
อันนี้น่ะเหน็บเอาบ่เลยเสือ แบบ
แบบเหน็บ
เหน็บหู
แบบเหน็บแบบไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องใส่รูหู
อืมสำหรับคนที่ไม่เจาะหูก็ใส่ได้
อืม
นี่อันเก่ามันอยู่ไง
อืม
สวยนะคะสีสีเงินก็ขึ้นเวลาไปใส่ชุดลำก็จะได้
ต้องใส่กับสีเหลืองนะคะ
ตัดกันนะคะ
จะได้ตัด
ให้มันใส่กับชุดเหลืองเนาะ
ใช่ค่ะ สีทองก็ใส่กับสีขาว
ใส่ชุดสกอนจึงใส่เนาะ
อืม
อืม
อ่ะลองสร้อยลองสร้อยสีทองหน่อย
อ่ะพ่อสวมให้แม่ดิแม่สวมไม่ได้พ่อต้องสวมให้หน่อย
โอ
พ่อ้สวมให้หน่อย
สวยเลย
อือหือ
นะนานๆจะมีโมเมนต์หวานๆอย่างนี้อยู่ด้วยกันมาก็
แม่เอาสีเงินออกก่อน
สักหน่อยนึง
หวานหวานหวานลองดูเดี๋ยวหวานสักไหน หานี่ก่อนหาทางเข้ามาก่อน มา
อืม
พี่เออ
สวม
โอ้
เอ้
สร้อย
ยนะคะ เอฟ ซี นะคะเป็นภาพ
สวย
วันวิวานะคะย้อนหลังอีกทีหนึ่ง
เป็นภาพที่แห่งความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ เอฟ ซี
อืม
ใช่เบิดนั่นแหละก็ย่างไปอ้างลุงพล
บอก
เออไปโชว์ลุงพล
ยันลุงว้าเลย
นะฮะอ่านะฮะอันนี้คือจาก
อืม
แล้วก็
พี่แขกนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะเอาพ่อแกะเลย
ส่งมาให้นะครับผมคุณแขกฟาติมะ
แล้วก็บอก
ลองลองใช้แบบนี้ดิไหมเอาถ้า
นั่นเองนะฮะ
หืม
เกิดนั่นลองเวลานั้นลองบิดแค่นิดเดียวดิบิดแบบนี้
บิด บิดเข้าเหรอ
เออ
บิดแบบนี้มันจะได้ไม่ต้องง้างคือบิดไม่แน่ใจนะ
เหรอ
เออ
อืม
ไม่เป็นไร
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะที่ส่งมาให้นะว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งมาให้ยูทูบเบอร์พวกเราก็ดีใจนะครับผม
ค่อยๆ เพราะว่าถ้ามันนั่นบ่อยๆมันจะหักกันเนาะ แต่ก็สวยแม่ออฟสวยข้อมือแม่ออฟเล็กอ่ะ
ข่าวดีรอบสอง
นะถือว่าเป็นความ
เขาดีรอบสองเลยอีก
นะอนุเคราะห์ความเมตตานะความรัก
พรุ่งนี้ทัวร์จะมา
ทัวร์
นะความห่วงใยที่ท่านมีต่อพวกเรา
ทัวร์แบบไหนเนาะ
ทัวร์มาเที่ยว
เนาะนะฮะ
<laughs>
มันยี่สิบคน
ยี่สิบคน
โอ้
มาจากโน่นเทือกเขาอะไรนะบูดู
มาจาก
นั่น มาจากแดนใต้เลย
อ๋อ
เหรอ
มาจากทางใต้เลย
เสือรู้เลยนะ
สามจังหวัดชายแดนปักใต้เลยนะฮะ
ติดติดมาเลย
ติดชายแดน
ติดใช่
มายี่สิบท่านนะเพิ่นโทรมาแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ
ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์
อืมอ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ไปนครพนมพรุ่งนี้จะถึงนี่
ครับ
แต่เรื่องรำก็ดูก่อน
ครับ
ดูทุกช่องแกบอก
อืม
เรื่องรำดูก่อนถึงพื้นที่ก่อนแกบอก
เอฟ ซี ภาคใต้ก็เยอะเนาะของเราในเอฟ
เยอะ
ซี ภาคใต้เยอะ
แต่จะมาเป็นรถบัสขนาดกลางนะ
อืม อืมอืมอืม ใช่รถบัสขนาดกลางจะนั่งได้ยี่ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่คน
เข็มกัดนี่เหมือน เหมือนตอนรุ่นแม่เราใช้นะพี่ละวันเนาะ
ประมาณนี้แหละ
ใช่
เหมือนตอนรุ่นแม่ของเรา
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
คล้ายๆรุ่น
ใช้
ทุกท่าน
รุ่น
เขาโทร
ที่รับชม
เก่าๆที่แต่ว่า
มาประสานเรื่องอาหารแต่เรา
เสื้อพาไป
อืม
ไม่มีความพร้อมก็เลย
นะฮะ
มันก็แข็งแรง
ให้เขากินข้าวเข้ามาก่อน
อ๋อให้เขาดูแลตัวเองมาก่อนเลย
อ๋อ
ให้ดูแลข้างนอกมาก่อน
จริงๆเขาบอกว่าให้แม่ทำแกงอ่อมแต่เราไม่มีความพร้อมเนาะเพราะว่าเราไม่ได้บอกล่วงหน้า
อืม
อืม
อุปกรณ์แล้วก็มันไม่ครบ
ยี่สิบคนข่าวดีพรุ่งนี้ใครมีอะไรที่จะ เตรียมต้อนรับเขาก็ตามสบาย
รอยยิ้ม
อืม
ก็รอยยิ้มนี่แหละเนาะก็
รอยยิ้มและความอบอุ่น
สมายไทยแลนด์
ให้ให้เอฟ ซีประทับใจ นี่ค่ะต้องขอบคุณนะคะ คุณแขกนะคะ
คุณแขก
หรือว่าคุณฟาติมะนะคะ ที่เครื่องประดับนะคะมาส่งมาให้คุณแม่เนาะโอ้หลายกะลัดเลยทีเดียวเนาะยายหมอน
สวยด้วยนะคะ
สิบกะลัด
สิบกะรัต
สิบกะลัด
เก็บไว้ใส่ตู้เซฟดีๆหน่อยเด้อ
อันนี้เป็นสีเงิน
เดี๋ยวตู้เซฟก็มา
เพิ่นจะส่งตู้เครื่องเซฟมาให้อยู่ได้
จะได้เก็บ
เก็บอืมเก็บไว้พวกนี้แหละ
เครื่องแต่งตัว
กล่อง
โอเค
กล่องใส่เครื่องประดับ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะเอฟ
กล่องพวก
ซี อย่าลืมผลิตภัณฑ์ของ
อ่าเป็นชั้นๆนะมั้ง
ทีพี Skin นะคะไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำเจลล้างหน้าเซรั่ม
ที่ใส่เครื่องประดับที่ ชั้นไม่ค่อยสูงมากแบบ
ครีมบำรุงใบหน้า
เป็นชั้นๆ
สองชั้น
น้ำหอม
นั่นแหละ
ก็ได้
ทีพีบอททีพีเก้าสิบทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้
เป็นชั้นๆนะแม่แบบสองชั้นหรือสามชั้นก็ได้อย่างนี้นะคะ
ช่ององค์ปู่เสือจิตนาคราชแอด ไอ ดี ไลน์ ทีพีสกินออฟฟิเชียลเบอร์โทรศัพท์
อันนี้ก็
สวย
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองเก้าสองผ่านช่องพิดาวันชาแนล
ต้องใส่กับไอ้สีทองเนาะยายหมอนเนาะเสื้อเสื้อเสื้อเหลืองเนาะ
ค่ะ
นะคะและเพื่อนๆได้ทุกช่องนะ เอฟ ซี อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังแล้วก็
เรางับขาขาอันนี้มาเข้าอีก
ในช่องของพิดาวันชาแนลด้วยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซีท่านอย่างสูงค่ะสวัสดี
เห็นไหมนี่มันอ้านี่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ แต่เพื่อนก็บอกอยู่แล้วถ้าถ้ามันถึงก็บอกเลยนะแม่ว่ามันตรงปกไหม แต่รูปปกมันเอามาดูเลย
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ทีละวันมันไม่ตรงนะปกนะ